ไอไอไอ
มีเก้ปั้นอะไรอ่ะ งูเหรอ
มา
ฮะ
เนี่ย
นี่ของแม่
มื อ มือ
งูไหนงู
นี่
ไหนงูวะ ไหน
นึกว่าขี้งู
ไหนขอดูงูหน่อยค่ะ
เออเนี่ย
อ่ะ ลูก ใส่ลงมาในไหนอ่ะ อ๋อในช่องท็อปปิ้ง